สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เป็น wireless ไมโครโฟนไมค์ลอยคู่ ยี่ห้อ Soundvision รุ่น SU990D Plus เป็นคลื่นความถี่ดิจิตอลนะครับนี้ความถี่ได้นะครับ รุ่นนี้100 บิต180 channel เลยนะครับ เลือกความถี่ได้เลย ความถี่ก็อยู่ช่วง 694.5 ถึง 702.7 และ 748.3 ถึง 757.7 เมกะเฮิรตซ์นะครับ รุ่นนี้รับได้ไกลมากครับ ไกลจริงๆ 120 เมตรเลย ตัว body ไมค์นะครับทำจากโลหะหน้าจอนะครับ ดูหน้าจอ display ก็ใหญ่ชัดเจนมองเห็นตัวเลขคลื่นความถี่นะครับ แล้วก็มีตัว แบตเตอรี่บอกค่าพลังงานนะครับ ส่วนตัว receiver นะครับ receiver ขนาด 1U จะมีหูมาให้ด้วยนะครับ แต่ รีวิวตอนนี้ก็ไม่ได้ติด หูเข้าไปนะครับ ที่หน้าจอก็จะมี 2 จอ มีตัวบอกสัญญาณ RF AF นะครับ แล้วก็ Dial ครับสำหรับ เพิ่มดัง volume นะครับ ปรับเปลี่ยนนี้ความถี่ได้ รุ่นนี้ 4 เสาเลยนะครับ 4 เสา สัญญาณ output ก็จะเป็นแบบ XLR out แล้วก็เป็น Mono out ด้วยนะครับอะแดปเตอร์ ด้านนอกนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ ร้องเพลงคาราโอเกะจะพูดจะอบรมสัมมนานะครับ ใช้งานประชุมก็ ดูดเสียงได้ดีครับ ไม่ต้องตะเบงให้เหนื่อยเลย แค่พูดแผ่วๆเบาๆเสียงก็เข้าแล้วครับ โดยเฉพาะเอาไปร้องเพลงคาราโอเกะนี่ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องตะเบงเสียง ให้เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไมค์ทีละตัวนะครับ อันนี้คือไมค์ตัวที่1นะครับ รีวิวเสร็จก็จะห่อส่งลูกค้าเลยนะครับ ทดสอบความเรียบร้อยก่อน ทีนี้ก็มาลองไมค์ตัวที่2นี่คือ ไมค์ตัวที่2ผมจะลองใส่เอฟเฟกต์เข้าไป ทดสอบ ใส่ reverb เข้าไปแล้วก็ ร้องเพลงกันนะครับใช้งานที่บ้าน ร้องเพลงเพราะๆวันนี้ก็รีวิวกัน ครบทุกส่วน ครบทุกอย่างครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยที่ร้านก็ มีบริการจัดส่ง ให้ถึงบ้านเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปดูในช่องของทางร้านนะครับ ช่องเพื่อนซื้อขายนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ราคานะครับว่าเท่าไหร่ครับ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับ สาธิตกันแบบคร่าวๆ ใช้งานคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ